อ่าสวัสดีครับ อันนี้เป็นพิมพ์ กุคลองเตยนะ ถ้าตีลงกรุคลองเตยก็เกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ไปดูว่าเป็นพระใหม่นะครับ ไม่ใช่พระเก่า พระกุคลองเตยมีอายุเป็นร้อยปีนะครับ พระใหม่กัน พระองค์นี้เป็นถอดพิมพ์มานะ ตอนนี้ถอดพิมพ์มา เป็นแกะมาไม่สวย จะย้อนยุคก็ว่าประวัติไม่ชัดเจน นะไม่รู้ว่าที่ไหนสร้างก็เลยเอาพระใหม่มาให้ดูนะครับ ว่าถอดพิมพ์กุคลองเตยนะครับ มีรอยเหนอะฮะ รอยเหนอะ รอยเหนอะจะเป็นเส้นใหญ่ๆเนี่ยเป็นการถอด เป็นเนื้อแฉะๆนะ ไม่ใช่เนื้อหมาด ถ้าเนื้อหมาดจะเป็นรอยกระแจะเส้นเล็กๆ อันนี้เป็นรอย แต่ว่าแกะพิมพ์ลึกดีนะครับ ถ้าบอกว่า เป็นการทำย้อนยุคก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าถ้า ถามว่าวัดไหนตอนนี้ยังไม่ทราบ ยังไม่ทราบจริงๆนะ พอดีเอามาให้ดูว่า เป็นพระที่ ถอดพิมพ์กุคลองเตยแต่เป็นพระใหม่มา จริงๆพระกุคลองเตยเนี่ยถ้าดูจริงๆมันจะไว้ดูบางขุนพรหมได้เลย แต่ว่านี่เป็นพระใหม่นะครับ มาให้ดูกัน นิดๆนะครับ มีรอยนิ้วมือมีอะไรนะครับ มีหน้ามีตาครบเลยนะครับเนี่ย ครับ เป็นพระเนื้อใหม่ ก็ มา ซูมให้เห็นกันนะครับ เป็นพิมพ์ ให้เห็นนิดหน่อย นะ นี่ไม่ทราบที่นะแต่ถอด พิมพ์กุคลองเตยมานะครับ ก็ นำเสนอแค่นี้พอนะครับเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะ เอาไว้เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่ากันใหม่นะครับ